เรารู้นะ ว่าเธอ ข้างเราอยู่ก่อนแล้ว แต่ขอละ ขอให้เราเป็นคนจีบเธอเอง เข้าใจปะ
เฮ้ย
กินอะไรเนี่ย ก็เพราะเธอน่ารักแบบนี้นะ เธอไปทำงานของเธอไม่ต้องสนใจเรา เดี๋ยวเราจะนั่งอยู่เงียบ ไม่ต้องกังวลใจหรอกนะ
ก็ใคร ปะ
ขอบคุณนะ
เต็มใจทำให้เธอเสมอ
ถ้าเกิดว่าจะเอาอะไรที่มันรู้สึกว่าแบบ สะดวกหรือไม่สะดวกอะไรเงี้ยอย่าคิดมากเอาไปเลยมันง่ายเว้ย ก็เดินทางง่ายดีไม่ต้องคิดมาก
หรือต้องการ request อะไรได้ ก็บอกได้นะครับ
ใจมันเซ อีกครั้งอ่อนแอในหัวใจใหญ่โลเลอีกครั้งเปลี่ยนใจที่ต้านทาให้มีดอกไม้ให้กายอ่อนไหวให้วันใจ